ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนบทที่สองนะครับ หัวข้อก็คือปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ เรามาดูกันที่คำแนะนำก่อนนะครับ ถ้าเราจะดูละครทีวีนะครับ มันสำคัญที่เราจะเริ่มดูจากเรื่องแรกๆนะครับ เพราะถ้าเราจะเริ่มดู หลังจากที่หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแล้ว เราจะไม่เข้าใจแล้วก็สับสนได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่ออ่านพระคัมภีร์เราจะต้องเริ่มต้นในบทปฐมกาลครับ ก็คือหน้าแรกบทแรก หรือหรือก็จุดเริ่มต้นนั่นเองครับ เพราะในปฐมกาลนะครับ พระเจ้าจะแนะนำตัวเองและแนะนำการเกิดขึ้นของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ครับ พระเจ้าปรารถนาอยากให้เราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ให้เราจะรู้ว่าพระองค์คือใคร ไม่อยากให้เราจะสับสน เมื่อศึกษาพระคัมภีร์ สิ่งที่สำคัญมากคือให้เราจะเข้าใจครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องจำได้ทุกข้อหรือว่าทุกบทครับ ดังนั้นเราจะอ่านพระคัมภีร์ใน ประโยคแรก นะครับ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงสร้าง ขอโทษครับ เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน ถ้าเริ่มอ่าน เราจะเห็นว่าหนังสือนี้มันมันเกี่ยวกับพระเจ้าครับ มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตนอกเหนือจากแผนการของพระเจ้า เพราะว่าเราไม่รู้จักกับพระองค์ เราเห็นโลกนี้ในแง่มุมของเราเอง แล้วแต่วัฒนธรรม แล้วแต่ครูที่สอนประวัติศาสตร์ แล้วก็แล้วแต่ค่านิยมที่พ่อแม่ปลูกฝังให้เรานะครับ มีปัจจัยหลายอย่างที่มีผลกระทบต่อแง่มุมของเราครับ ถ้าเราจะเรียนพระคัมภีร์ อยู่ เราจะเรียนจากแง่มุมของพระเจ้าครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่น่าอ่านที่สุดในชีวิตของผม ในพระคัมภีร์จะมีหลายๆสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแปลกใจนะครับ เพราะว่า เราอาจคาดไม่ถึง เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ บางคนเวลาเขาอ่านพระคัมภีร์ก็โกรธ เพราะว่าสิ่งที่เขาอ่านนะครับ มันต่อต้านกับความคิดของเขา อันนี้ไม่ใช่ แค่เล่มศาสนาของฝรั่งครับ เพราะว่าในปฐมกาลนั้น ยังไม่มีฝรั่งเลย อันนี้คือคำพูดของพระเจ้า ซึ่งมันสำคัญกับทุกคนทุกชั้น ทุกชนชั้นทางสังคมครับ เพราะมันเป็นแง่มุมของพระเจ้า สิ่งที่สำคัญกับพระเจ้า มันจะต่อ มันอาจจะต่อต้านกับความเห็นของเราแน่นอน ถ้าว่า ถ้าความคิดเห็นของเรานะครับ เป็นสิ่งที่ผิด มันไม่ช่วยอะไรสักอย่าง ถ้าพระเจ้า จะพูดว่าไม่เป็นไรตามสบายขอดำเนินชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยต่อไป เพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆ พร้อมจะต่อต้านกับเราถ้าเราทำผิดใช่ไหมครับ พระคัมภีร์ก็ เปรียบเหมือนกับเพื่อนสนิทของเรานั่นเองครับ มันเป็นคำพูดคำสั่งสอนของพระเจ้า ถึงแม้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ที่ไม่ดี พระองค์ ก็ไม่เลิกสนใจมนุษย์ พระเจ้ามีอยู่จริงและสาเหตุ ที่ว่าทำไมเราได้มา ร่วมกันเรียนพระคัมภีร์กันในวันนี้ก็คือ พระเจ้าอยากจะแสดงความรักความหวังดีของพระองค์ต่อพวกเรานะครับ บทเรียนนี้ จะอ่านแค่ประโยคแรกๆที่ตรัสว่า ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน คำแรกที่พระเจ้าให้ ไว้ในหนังสือของพระองค์คือคำว่าเมื่อแรกเริ่มหรือจะอ่านได้ว่าในปฐมกาล คำนี้ทำให้เรารู้ว่ามีการเริ่มต้นสำหรับทุกสิ่งครับ ประโยคนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นกับตามีจุดเริ่มต้น แต่สิ่งที่ เรามองไม่เห็นก็เช่นกันครับ เพราะว่าคำว่าฟ้าหมายความ ถึงทุกสิ่งที่เรามองไม่เห็น และคำว่าแผ่นดินหมายความถึงทุกสิ่งที่เรามองเห็นกับตาได้ มีแต่พระเจ้าองค์เดียวที่ไม่มี วันเริ่มต้น พระองค์ทรงเป็นอยู่ตลอดกาล เป็นพระเจ้าเองที่ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพระเจ้าเอง ที่อยู่ก่อนที่โลกนี้จะเกิดขึ้น ก่อนที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่ก่อนที่จะมีเวลา พระเจ้าเที่ยงแท้นั้นไม่มีการเริ่มต้น และไม่มีที่สิ้นสุด หมายความว่าไม่มีการเกิด ไม่มีการตายนั่นเองครับ ถ้าเราจะพูดถึงพระเจ้าที่แนะนำตัวเองแบบนี้เราจะต้องใช้เวลา นิดหน่อยให้เข้าใจ ลักษณะของพระองค์ชัดเจนขึ้น ถ้าพระเจ้าอยู่ก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือตอนนั้นไม่มีอะไรที่เรามองเห็นได้เลย พระเจ้าไม่ต้องการอะไรแบบนั้น พระเจ้าเที่ยงแท้นั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งต่างๆ เช่น อาหาร น้ำ เงินทอง อากาศ บ้านพัก พระเจ้าไม่ต้องการเวลา พระเจ้าทรงสร้างเวลานั่นเอง พระองค์อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้อยู่เหนือสิ่งสารพัด จากผู้เขียนพระคัมภีร์เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือพระองค์เป็นวิญญาณ ในยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสี่ครับ ไม่มีร่างกายเหมือนพวกเราที่เป็นมนุษย์ พระเจ้าไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกเหมือนคนหรือสัตว์ต่างๆ ก่อนที่จะมีแผ่นดินโลกดวงอาทิตย์และดวงดาวต่างๆนั้น พวกเราคิดว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน เราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ และเราไม่สามารถรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน นอกจากพระเจ้าจะบอกให้เรารู้ ในพระคัมภีร์นี้เราจะพบความจริงที่ว่าพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่ง พระเจ้าอยู่บนฟ้าที่สูงสุด และอยู่ในทะเลที่ลึกที่สุด พระองค์อยู่กับเราที่นี่ และอยู่ในบ้านของเราทุกคน พระองค์อยู่ในป่า ในสวน และบนภูเขาทุกที่ พระเจ้าอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งในเวลาเดียวกัน ไม่มีใครเหมือนพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สูงสุด เมื่อเราฟังเรื่องราวของพระเจ้าต่อไป เราจะเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพระองค์ พระเจ้ามีเพียงพระองค์เดียว แต่พระองค์เคยสำแดงออกมาเป็นสามพระภาคหรือสามอย่าง บางครั้งเราเห็นพระเจ้าเป็นพระบิดา คือพ่อที่ยิ่งใหญ่สูงสุด บางครั้งเราเห็นพระเจ้าเป็นพระบุตรผู้เมตตากรุณาต่อเรา หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งคือพระคำของพระเจ้า บางครั้งเราเห็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสามสิ่งนี้เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันและเท่าเทียมกันทุกประการ คือไม่ใช่แค่พระบิดา ไม่ใช่แค่พระบุตร ไม่ใช่แค่พระวิญญาณ พระเจ้าคือทั้งสามองค์ ทั้งสามองค์มีความสัมพันธ์บริสุทธิ์ ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาเป็นสามองค์ เขาก็คือพระเจ้าองค์เดียวกัน พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าคือพระบิดา หรือหรือพ่อ พระบุตร หรือลูกชาย และพระวิญญาณ ครับ ต่อไปนะครับเป็นชื่อของพระเจ้านะครับ ในประโยคแรกในพระคัมภีร์เราจะอ่านในภาษาฮิบรู เราจะเห็นชื่อของพระเจ้า มันจะอ่านว่า เอโลฮิม เมื่อเราแปลพระคัมภีร์เราแปลอย่างง่ายๆ แล้วก็ใช้คำว่าพระเจ้า แต่ถ้าเราจะแปลโดยตรงมันคือพระผู้มีฤทธิ์ทั้งสิ้น คือไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันหมายความว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ คือพระองค์ไม่สามารถทำสิ่งที่จะต่อต้านความบริสุทธิ์ของพระองค์เองได้ ถ้าจะพูดแบบง่ายๆ ก็คือพระเจ้าแสนดี และทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทำหรือพูดหรือคิด คือความหวังดีต่อเราตลอด พระเจ้ามีอีกหลายชื่อ ชื่อแรกที่เราเห็นคือ อิโลฮิม แต่ถ้าเราจะอ่านต่อไปจะเห็นอีกชื่อหนึ่งคือพระยาเวห์ ชื่อนี้หมายความว่าผมเป็นสิ่งที่ผมเป็น มันไม่เปลี่ยนแปลงตลอดครับ ขอบคุณครับ